สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน อยู่กับผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาเดินสายไฟในบ้านครับผม แล้วก็สิพามาประกอบสวิตช์ ประกอบปลั๊ก ติดตั้งชุดสวิตช์ปลั๊กให้เบิ่งกันครับผม ว่าวิธีการเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะครับผม ซึ่งท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านก็น่าจะเฮ็ดเป็นนะครับผม ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำของผมเลยครับผม นี่ครับผมได้เดินสายไฟไว้นะครับผม สิมีสาย นี่ผมจอยสายไว้แบบนี้นะครับผม เป็นสายเมนของชุดสวิตช์นะครับผม แล้วก็สิมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาคีมหนีบไว้ครับ เอาคีมหนีบไว้นะครับผม มันสิมีสี่มาร์กนะครับผม ผมมาร์กไว้นะครับผม เฮ็ดเป็นตำหนิไว้ครับ อันนี้มีสามครับ หนึ่ง สอง สาม มีสามมาร์ก เป็นหมายเลข 3 นะครับผม อันนี้มีสองมาร์กครับผม หนีบไว้สองเทื่อ เป็นหมายเลข 2 อันนี้หมายเลข 1 ครับผม หนีบเทื่อเดียวนะครับผม ส่วนเมนก็สิจอยสายไว้แบบนี้นะครับผม เฮ็ดเป็นตำหนิไว้นะครับ อันนี้เป็นเมนของชุดปลั๊กนะครับผม สิแยกลูกเซอร์กิตไว้นะครับผม สิบ่เอามารวมกันกับแสงสว่างนะครับผม นี่เมนไฟครับผม สีน้ำตาล นี่สายนิวตรัลครับผม สายสีเขียว สายกาวครับผม ผมเดินสาย นี่ครับผม เทคนิคการเดินสายเข้าสายครับผม ไปทางพุ้น แล้วก็สิมานี่ก็สิมีชุดโคมไฟดวงหนึ่งครับผมอยู่นี่ ส่วนตู้โหลดสิเอาไว้ตรงนี้ครับผม ตรงขอบหน้าต่างนี่เนาะครับผม นี่คอยไปเบิ่งตอนแล้วกันอีกรอบหนึ่งครับผม นี่เมนที่เขา ชุดรวมที่อยู่ตรงนี้ครับผม ออกจากชุดโคมไฟดวงนี้นะครับผม มีแยกไปทางนี้ครับผม ทางหลังบ้านนะครับผม เดินไปพู้น อ๋อ นี่ แล้วก็สิมาเข้าตรงนี้ครับผม สิเป็นปลั๊กพัดลมครับผม เอาไว้สูงๆแบบนี้เลยครับผม เพราะว่าทางเจ้าของบ้านเพิ่นว่าแล้วแต่สะดวกครับผม เพราะว่าบ้านหลังนี้เพิ่นสิบ่ตีฝ้าเพดานครับผม เพิ่นสิเฮ็ดเป็นร้านค้าครับผม ร้านค้าแต่ว่าบ่ทันได้มีฝ้าเพดานเที่ยเพิ่นก็เลยว่า แล้วแต่ช่างเอาแบบง่ายๆว่าซั่นว่า <laughs> ผมก็เลยเอาไว้ตรงนั้นครับ พัดลมอยู่ข้างเสานี่ นี่เนาะครับเสา อยู่ข้างเสานี่สิมีตัวหนึ่งเนาะครับผม แล้วข้างหลังบ้านนะครับผม ผมได้เดินสายมานี่ ผมสิเอาย้อนไปหลังบ้านเอาข้ามไปทางหลังบ้านไปเป็น ไฟดวงดวงหนึ่งครับผม หลอดไฟหลอดหนึ่งอยู่หลังบ้านนะครับผม แล้วก็สิแยกไปทางนี้นะครับผม เดินมาถึงทางนี้ก็สิมีพัดลมอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ข้างเสาอีกต้นหนึ่งเนาะครับผม ติดไว้ ด้านในเสาทั้งสอง ตัวเนาะครับผม ส่วนปลั๊กก็สิอยู่ข้างบนคือกันเนาะครับผม เฮ็ดแบบง่ายๆครับผม อันนี้เอา ของเก่ามาใส่เด้ครับผม เอาของเก่า รื้อจากบ้านหลังเก่ามาก็เอามาไว้ มาติดร้านเอามาติดเพิ่นเก็บของเก่ามาให้ผมใส่เนาะครับผม ไว้บ้านเนาะครับผม ติดไว้ร้านค้าเนาะครับผมบอกง่ายๆ โอ้ยดนๆจั่งออกคลิปเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าผิดเว้าถูก ดินก็เป็นดัวๆ <laughs> อันนี้เฮ็ดแยกไว้นะครับผม มุมมันจะย้อนแสงนะครับผม เห็นแต่ปลาย สิเอาอ้อมไปด้านหน้าบ้านครับผม นี่ครับผม เข้าสายตรงนี้ แล้วก็สิ ด้านทางซ้ายมือของ เฮานี่ สิแยกไปทางนั้นครับผม ไปทาง หน้าบ้านทางพู้นเพิ่นสิตั้งตู้เย็นไว้ครับผม แล้วก็สิมีหลอดไฟอีกสองหลอดเนาะครับผมด้านนี้ ทางพู้นก็สิมีดวงไฟดวงหนึ่งเนาะครับผมทางข้างบ้านฝั่งนั้น นี่เก็บของเก่ามาใส่ครับผมก็ เป็นปลาย กอโดขึ้นไปกันว่าก็ดอ <laughs> ปลายที่เหลือไว้ปลายท่อที่เหลือไว้นะครับผมสิออกไปหน้าบ้านนะครับผม นี่ครับเทคนิคการเดินสาย ร้อยท่อนะครับผม ต้องจำให้แม่นครับผมจำว่าเฮาสิเอาไฟไปไว้ดวงใดหม้องใดหม้องใดเราต้องจำสายให้ใส่สายครบนะครับผม เทคนิคการร้อยท่อก็บ่มีหยังมากมายครับผมเพียงแต่ว่าจำสายว่า สายเมนปลั๊กถ้าสมมุติว่าเฮาแยก ชุดควบคุมเนาะครับผม สมมุติว่าสวิตช์กับปลั๊ก ใช้ไฟคนละเฟสนะครับผม แต่อยากให้แยกเป็นเฟสไผเฟสมันสิดีกว่าครับผมเพราะว่ามันสิได้ เวลาปลั๊กมันช็อตมันหยังไฟฟ้ามันสิบ่ได้ดับครับผมมันก็สิดีดตั้งแต่ ตัวของ ปลั๊กนะครับผมไฟก็สิยังสว่างอยู่เนาะครับผม ก็สิดีเนาะครับผม ไปเข้าสายกันครับผม ชุดสวิตช์มันเป็นสวิตช์ 4ตัวนะครับผม ที่ตัวเวลาเราประกอบเราสังเกตนะครับผม เอาตรงนี้ไปด้านล่างนะครับผม นี่ มีติ่งๆ ตรงนี้ <laughs> อย่าว่าหยาบคายนะครับผม <laughs> เวลาเอาเข้าก็เอาแหย่รูตรงนี้เข้าไปครับผม มันจะมีนี่เนาะ มีเงียงๆ นะครับผม แหย่เข้าไปตรงนี้ครับ แหย่เข้าไปเลยครับผม แล้วก็ดันเข้าไปครับ ดันกึบกับ นั่น มันมีสี่ครับผม แต่ว่าหน้ากากมันเป็น หน้ากากมันเป็นแบบนี้ครับผม ของเก่าผม ผมสิใส่ทั้งเบิดเลยครับผม ผมสิบ่ซื้อตัวนี้เพิ่มครับผม สิเฮ็ดให้ครบเลยครับผม เอาไว้หลอกครับผม <laughs> มันจั่งสิงามครับผม เพราะว่าอุปกรณ์มันเหลืออยู่แล้วครับผม อุปกรณ์อยู่ในบ้านมันเหลืออยู่แล้ว ของเก่ามันหลายอยู่ครับผม สวิตช์มันติดทางนะครับผม เสียงรถแล่นรบกวนแหน่ อย่าฟ้าวว่ากันนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผม อย่าฟ้าวใส่เทื่อ เพราะว่ามันสิติดครับผม เอามาใส่สายเมนแล้วก็ ใส่สายเมนแล้วก็ขันน็อตไว้นะครับผม นี่ครับผม สายเมน ตัดให้พอดีครับผม ประมาณนี้ แล้วก็เพื่อมานะครับผม แล้วก็ตัดเลยครับผม นี่คัตเตอร์อยู่สิใดเนาะ <laughs> เอาคีมนี่แหละครับผม แบบนี้นะครับผม เฮ็ดแบบนี้สี่ตัวครับผม ทำสี่ตัวเหมือนกันเลยครับ เฮ็ดเป็นร้านค้าครับผม ร้านขายของชำนะครับผม ครับ สายก็พยายามอย่าเฮ็ดสั้นหลายเด้อครับผม ส่วนหลายผมไปซ่อมไหม แหย่เข้าไปพอจิๆ เนี่ยครับผม ไฟมันแล่นบ่สะดวกครับ แหย่เข้าไปเลยครับ นี่ เพราะว่ามันเป็นหัวน็อตแบบนี้ครับผม เราสิประกอบทีเดียวมันสิขันน็อตบ่ได้ครับผม ไห้เลยครับ <laughs> มันอยากยาว ตัวนี้มันอยากยาวนะครับ แต่ของรุ่นใหม่ซุมื้อนี้สำบายแล้วครับผม แหย่เข้าไปก็คาบอยู่แล้วครับผม แน่นแล้ว นี่ครับผม พ่วงกันเลยครับ เนาะ ตัวนี้คลายหัวน็อตออกอีกนิดนึงครับ ตัวกลางขันให้แน่นเลยครับ มันยาว มันยาว มันบ่งามครับผม ยุงหายๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วว่างั้น บ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ บ้าน นี่ครับผม ขันไปเลย ตัวกลางก่อนครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็ขันไปเลยครับผม อ๋อ บ่ได้ครับผม สิได้โยงไปอีก โยงไปด้านล่างเนาะครับผม ขอหนึ่งเส้นครับผม ไปโยงไปด้านล่าง ตัวนี้ขันได้เลยครับผม ต้องระวังนะครับผม เวลาทำงานต้องอย่าเผลอเอาเข้าก่อนครับผม <laughs> ได้งัดออกคือเก่าครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ก็สิเมนที่มาจากท่อนะครับผม ก็สิเสียบเข้านี่ครับผม แล้วก็มาเริ่มต้นเอาเข้าทีละตัวครับผม เนาะ ก่อนที่เอาเข้าขันสายไฟไว้เลยครับผม ขันสายไฟไว้ก่อนค่อยเอาเข้าครับ นี่ครับผม อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ นี่เทคนิคง่ายๆ ครับผม แล้วก็เอาเข้าคือเก่าเฮาล่ะครับผม เอาด้านบนก่อนติ ว่าหั่น ด้านล่างก่อนติ ลืมท่าติ <laughs> เข้านี่ครับ นั่นนะ โอ้ย ไก่ทางหนวกหูกัน หนวกหูคักผม คักแน่ อยู่บ่ได้เด้อ บ้านไกลทางครับผม โอ้ย ยุงกัด <laughs> นี่ตัวอ้วน นี่ แล้วก็เอาเข้ากลับเลยครับผม เอาเข้าด้านนี้ก่อนเนาะครับผม เหลืออีกตัวหนึ่งครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง อ้าว อันนี้เพิ่นบ่ทันเอาสายไฟออกอยู่ ตัดจำเลยไหมครับ โอ้ น้องเจาะ น้องเจาะ นี่ นะ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ดันเข้าไปครับ นั่นเนี่ย นี่ละ มันค่อยบ่ผิดครับผม ส่วนอันที่เหลือครับผม ก็เชื่อมมานี่ครับ เป็นเมนไฟครับผม เมนไฟมาจ่ายตัวนี้ครับ ใกล้ทางรถแล่นขนาดเลยครับผม โอ้ บ่ไหว บ่ไหว ได้เมนจ่ายครบเรียบร้อยเนาะครับผม ยามนั้นก็เอานี่ไปต่อกับขั้วสายไฟแสงสว่างนะครับผม แล้วก็ไฟแสงสว่างที่ว่ามี 1 2 3 4 ครับผม ก็สิ 1 2 3 1 1 เนาะครับผม 2 3 4 ส่วนสองตัวล่างนี่ก็อาจจะบ่ได้ใส่นะครับผม เฮ็ดเผื่อไว้ซื่อดอกครับผม ไปต่อครับผม ตอนต่อบ่ได้ต่อให้เบิ่งหรอกครับผม บ่ได้เอาขากล้องยาวมานะครับผม ผมก็สิเอาสายที่ว่ามาร์ก 1 เข้าตรงนี้ครับผม หนึ่ง สวิตช์อันที่หนึ่ง มาร์กอันที่สองก็สิเข้านี่ มาร์กอันที่สามก็สิเข้าอันที่สาม อันที่สี่ก็สิอยู่ล่างครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมไปต่อแล้วจั่งสิถ่ายทำให้เบิ่งครับผม เข้าสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่มาร์กหนึ่ง เข้าสวิตช์หนึ่ง มาร์กสอง เข้าสวิตช์สอง มาร์กสาม เข้าสวิตช์สาม มาร์กสี่ เข้าสวิตช์ตัวล่างนี่ครับผม และอีกสองตัวล่างนี่ว่างครับผม นี่พันประเทปไว้ครับผม นี่พันไว้นะครับผม เพราะว่าเอาสายเผื่อไว้นะครับผม ยามนั้นมันสิประกอบบ่ได้ มันสิใส่บ่ได้เนาะครับผม นี่ครับผม นะครับ เข้าสายเลยครับผม เข้าสวิตช์ เอาประกอบเข้าเรียบร้อย ส่วนปลั๊กก็สิ เดี๋ยวต่อปลั๊กกันครับผม ปลั๊กนี่นะครับผม เพิ่นสิเขียนบอก L แล้วก็ N นะครับผม สิเอาตัวหนังสือเฮ็ดให้มันถืกทาง นี่ติดท่านี่ครับผม ให้มันอยู่ข้างบนเนาะครับผม ตัวหนังสืออยู่ข้าง บ่ให้เอาตัวหนังสือกลับทางไว้นี่ครับผม <laughs> มันสิวินหัวยามเบิ่งเนาะครับผม แบบนี้ครับผม L ใส่ตรงนี้ครับผม มีหมายเลขตัว L แล้วก็ N อยู่ข้างล่างนี่ครับผม ตรงกลางเป็นกาวครับผม ใส่ตามเพิ่นบอกเลยนะครับผม ประกอบสายเข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จัดการขันน็อตเลยครับผม ถึงสองตัวนะครับผม ถึงปลั๊กถึงสวิตช์นะครับผม ใส่หัวน็อตเสร็จแล้วก็จัดการใส่ฝาครอบครับผม หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้ากากนั่นเองครับผม นี่ใส่มันถืกทางครับผม มันสิมีบากมีบักของมันเนาะครับผม นี่เป็นวาล์วๆเอาไว้ด้านล่างครับผม เอาตัวหนังสือหันหัวมันถืกทางกันแล้วกันครับผม มันก็สิเข้าร่องของมันเนาะ ก็ดันเข้าไปเลยครับผม นั่นครับ สนิทดีครับผม เดี๋ยวตัวนี้ครับผม ปลั๊ก ปลั๊กก็คือกันครับผมนี่ ดันเข้าไปเลย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยสวยงาม ครับผม ท่านผู้ชม สำหรับคลิปเดินสายไฟในบ้านนะครับผม เทคนิคการเข้าสายนะครับผม สำหรับปลั๊กนะครับ ชุดสวิตช์ 4 คูณ 4 นะครับผม ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ